Nissan Note e-Power คาดจะเปิดตัวในไทย 2021 ก็คือปีนี้แล้วครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดของเจ้าตัว Nissan Note e-Power นะครับ ก็ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ วันที่ 24 พฤศจิกายน 2020 ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ได้มีการเปิดตัว Nissan Note e-Power อย่างเป็นทางการแล้ว ไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลย พร้อมกับการออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยที่พัฒนาบนแพลตฟอร์ม CMFB และในวันที่ 23 ธันวาคมนะครับ 2020 ก็ไล่เลี่ยกันเลย Nissan Note e-Power ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ได้เปิดตัวรุ่นที่เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อเพิ่มเข้ามาด้วย โดยที่จะมีรุ่นย่อยถึง 4 รุ่นเลยนะครับ ราคาจำหน่ายนะครับอยู่ที่ 604,000 บาทจนถึง 713,000 บาท อันนี้ยังไม่รวมภาษีนะ ส่วนที่เป็นรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ราคาอยู่ที่ 664,000 บาทจนถึง 713,000 บาท ราคาก็ยังไม่รวมภาษีที่จะเข้ามาในบ้านเรานะครับ ต่อไปในส่วนของทางด้านเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ที่เขาให้มาใน Nissan Note e-Power ก็จะเป็นเบนซิน 3 สูบขนาด 1.2 ลิตร ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 82 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 103 นิวตันเมตร แต่อันนี้ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญ ปัจจัยสำคัญก็คือมอเตอร์ไฟฟ้าอีกตัวนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์อันนี้มีหน้าที่ในการปั่นไฟเก็บไปยังแบตเตอรี่นะครับ เพื่อที่จะใช้เป็นระบบขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อ โดยที่มอเตอร์ไฟฟ้าตัวหัวใจอีกตัวนึงนะครับ ก็จะเป็นระบบแบบ EM47 High Power กำลังสูงสุดอยู่ที่ 116 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 280 นิวตันเมตรครับ ในด้านของการออกแบบ Nissan Note ตัวใหม่นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลย โดยเฉพาะไฟหน้าจะเป็นแบบ LED 3 ดวง ไฟวิ่งกลางวัน LED รูปตัว L นะครับ คล้ายกับ Nissan Ariya เลย ตัวถังทั้งหมดจะไม่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ แล้วก็ให้เป็นล้ออลลอยขนาด 16 นิ้วนะครับ ภายในนะครับมีความทันสมัยแล้วก็วัสดุคุณภาพดีมากขึ้น มีการติดตั้งหน้าจอสัมผัสความละเอียดสูงถึง 9 นิ้ว ระบบนำทางพร้อมกับ Nissan Connect รองรับการบริการที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่เขาก็ว่าไว้แบบนั้นนะ ในด้านของความปลอดภัยและเทคโนโลยีต่างๆนะครับ มีอะไรบ้าง เราไปดูกัน สิ่งที่เขาให้มานะครับ ก็จะเป็นระบบกล้องมองภาพรอบทิศทาง ก็คือกล้อง 360 องศานั่นเอง ระบบเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะ ระบบเตือนและก็ป้องกันการชนรถคันหน้านะครับ ระบบไฟหน้าแบบ High Beam Assist Adaptive LED แล้วก็จะมีระบบสัญญาณเตือนจุดอับสายตามาให้ด้วย รวมถึงระบบ Intelligent Around View Monitor นะครับ เป็นเทคโนโลยีกล้องอัจฉริยะ RCTA อันนี้คือเป็นระบบช่วยเตือนขณะถอยจอดด้วย RCTA จะเป็นระบบช่วยเตือนขณะถอยรถนะครับ ต่อไปเป็นระบบ ProPilot ก็คือระบบขับขี่อัตโนมัติอัจฉริยะ แหม ชื่อเขานี่ซับซ้อนเหมือนกันนะเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข้อมูลข่าวสารของเจ้าตัว Nissan Note e-Power เราก็ต้องรอมาดูในประเทศไทยนะครับ ที่จะเปิดตัวว่าเขาจะนำเครื่อง e-Power เข้ามาหรือเปล่า เพราะว่าในด้าน e-Power ที่เพิ่งทำการตลาดไปนะครับ ก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างมากในประเทศไทยนะครับ เราก็ต้องมารอนะครับว่านิสสันประเทศไทยจะกล้าเอา e-Power เข้ามาหรือเปล่า แต่ผมอยากให้เอาเข้ามานะครับ เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีของนิสสันเขาเลย มันก็ถือว่าดีมากๆเลย อย่างตัวก่อนก็ทำได้ดีในการประหยัดน้ำมัน ครับผม ถ้าใครชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเกี่ยวกับเทคโนโลยีข่าวสารรถยนต์ใหม่ๆ ที่ผมจะอัพให้ทุกวันเลยครับ